การส่งสัญญาณอายัน สวัสดีเพื่อนๆ เราจมอยู่ในข้อความคริสมายันแล้ว ปีนี้คริสมายันจะสนับสนุนเราให้สร้างสมดุลในขั้วต่างๆต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการรักษาบาดแผลของผู้ชาย ที่เราทุกคนได้รับจารึกไว้ภายในเทมเพลตความเป็นชายของเรา เราถูกตัดขาดจากความจริงที่ว่า หลักการของความเป็นชายในร่างกายของเรายึดครองเพศหญิง และในทางกลับกัน เนื่องจากทั้งสองไม่เคยแยกจากกัน ถึงเวลาแล้วที่จะมีพลังงานจากปีสากลที่ 8 นี้ ซึ่งเป็นตัวเลขที่บ่งบอกถึงความสมดุลและการเชื่อมโยงกันอีกครั้ง เพื่อฟื้นฟูความเป็นชายอันศักดิ์สิทธิ์ รักษาบาดแผลความเป็นชายที่ยังคงฝังลึกอยู่ภายในตัวเรา และจิตสำนึกของดาวเคราะห์ นับตั้งแต่เริ่มต้นปีนี้ เราได้มุ่งเน้นไปที่การเชื่อมต่ออย่างมีสติ และการบูรณาการขั้ว เพื่อให้บรรลุการขึ้นสู่สวรรค์ในร่างกายของเรา และก้าวไปสู่ระดับจิตสำนึกที่สูงขึ้น การถ่ายทอดการรักษาของอายัน จะให้บริการแก่หลายๆคน เพื่อรักษาความเป็นชายที่บิดเบี้ยว การรักษาปิตาธิปไตยหลายยุคหลายสมัยที่สืบทอดมาจากรุ่นสู่รุ่น และโปรแกรมอื่นๆอีกมากมายที่สร้างความเสียหายให้กับความเป็นชายอันศักดิ์สิทธิ์ ขั้นตอนแรกสู่การฟื้นฟูความเป็นชาย คือการจดจำและให้เกียรติผู้หญิง การรักษาวิญญาณที่ขาดการเชื่อมต่อรูปแบบสืบทอดและสร้างขึ้นเอง สร้างสมดุลให้กับอัตตา และประวัติศาสตร์ส่วนตัวของมนุษย์และกาแล็กซี่ของเรา อยู่ในสภาพของการยอมจำนน และการยอมรับอย่างสมบูรณ์ แทนที่จะควบคุม ซึ่งเป็นลักษณะทั่วไปของผู้ชายที่บิดเบี้ยว ดวงจันทร์ใหม่ในราศีมังกร 22 มิถุนายน 2 วันหลังจากคริสมายัน จะช่วยเราอย่างมากในการทำงานซ่อมแซม DNA เนื่องจากราศีมังกรควบคุมเทโลเมียร์ของเรา ที่ซึ่ง DNA อาศัยอยู่ และที่ที่เราเริ่มเปลี่ยนรูปแบบเก่าอย่างแท้จริง ราศีมังกรจะเป็นแหล่งสำคัญของการทรงตัวและติดดิน ช่วยให้เราสามารถยึดสัญญาณการรักษาทั้งหมดที่ได้รับในวันเดียวกันนี้ด้วยคริสมายัน เพราะทุกคนได้รับการจัดเตรียมอย่างสมบูรณ์แบบ ภายในการสร้างสรรค์เพื่อรับใช้เราพัฒนา และรักษาอย่างสง่างามและกลมกลืน มันคืออัตตาตัวตนที่สร้างความหลงผิด ทำให้เราตกต่ำ มีความกังวล และสับสนอยู่ตลอดเวลา เมื่อเราผ่านขั้นตอนแรกเริ่มเหล่านี้ไป สิ่งสำคัญคือต้องพยายามเปิดใจของเรา ซึ่งถูกปิดลงเนื่องจากสงคราม การบงการ และการบิดเบือน ความเป็นชายมากมาย ที่ต้องเผชิญตั้งแต่เริ่มต้นของมนุษยชาติ การคงอยู่ในหัวใจที่สูงส่งของเรา การดึงเอาความสุข ความกตัญญูมาใช้ เป็นกุญแจสำคัญในการฟื้นฟูตัวเราเอง และปรับตัวเข้ากับจิตวิญญาณของเรา เพราะโดยผ่านเส้นทางแห่งความยินดี และความกตัญญู ที่เราจะฟื้นการเชื่อมต่อที่แท้จริงของเรากับตัวพระเจ้า และทุกสิ่งของเรา พลังของชาวราศีกรกฎ ในหมู่พวกเราเช่นกัน ซึ่งเกี่ยวข้องกับหลักการของผู้หญิง ร่วมกับคริสมายัน และในไม่ช้าประตูสิงโต เราจะมีความสมดุลที่จำเป็นในการรักษาขั้วต่างๆต่อไป โดยคำนึงถึงความสำคัญของการรวมเป็นหนึ่ง เพื่อที่ทั้งสองจะต้องได้รับเกียรติ และประสานกันอย่างเท่าเทียมกัน คุณหลายคนที่มีเชื้อสายอันเดบารัน เซราฟิม โบเล และพวกคุณหลายคนที่เคยมีประสบการณ์ตลอดชีวิตในแอตแลนติส และในอารยธรรมสุเมเรียน อียิปต์ จะรู้สึกถึงผลกระทบอันลึกซึ้งของพลังงานในปัจจุบัน เพราะคุณอาจมีบาดแผลที่เกี่ยวข้องกับความเป็นชาย ที่ย้อนกลับไปสู่สงครามกาแล็กซี่เหนือจิตสำนึก
ไปสู่
คนที่มาที่นี่เพื่อฟื้นฟูความเป็นชาย มักจะเป็นผู้ที่ได้รับบาดเจ็บมากที่สุด ซึ่งส่วนใหญ่จำเป็นต้องฟื้นฟูเสาหลักความเป็นชาย โดยเริ่มจากการดึงเทมเพลตที่แท้จริงของเรา และรหัสเพื่อให้เราสามารถบรรลุภารกิจในการให้บริการของเราได้ การส่งสัญญาณเคลสมายัน จะเป็นแหล่งคลื่นพลาสมาที่ดี การเยียวยา และการรักษาเสถียรภาพ ซึ่งช่วยให้เราปรับเทียบใหม่ และฟื้นฟู ในลักษณะที่เราเตรียมตัวสำหรับเดือนกันยายน ประตูสิงโต คือความต่อเนื่องสิ่งที่เราได้ร่วมงานกันมาตั้งแต่ต้นปี
ของ
มันจะทำหน้าที่เป็นสะพาน ช่วยให้เราข้ามเข้าสู่เดือนกันยายน หรือตุลาคม ซึ่งพวกคุณหลายคน จะเริ่มต้นเข้าสู่ ขั้นตอนการขึ้นสู่สวรรค์ครั้งใหม่ รวบรวมแง่มุมใหม่ ของภารกิจจิตวิญญาณของคุณ และก้าวเข้าสู่การทำงานของดาวเคราะห์ เพราะโลกของเราต้องการให้เรา ดำเนินการฟื้นฟูแม่แบบที่เสียหายต่อไป ในฐานะกลุ่ม เราได้รับคำสอนและตั้งโปรแกรมให้แยกส่วน โดยแยกเพศชายออกจากเพศหญิง ทำให้เกิดความแตกแยกมากขึ้น และขาดการเชื่อมต่อของจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นส่วนที่กระตุ้นให้เกิดการกดขี่ของสตรี ที่เรายังคงพบเห็นอยู่บนโลกของเรา ขณะนี้ถึงเวลา ที่จะนำการรักษา มาสู่ทั้งคู่ เพื่อให้ทั้งสองทำงานอีกครั้งอย่างพร้อมเพรียง และประสานกันอย่างสมบูรณ์ที่ควรจะเป็นตั้งแต่แรก เพราะเราไม่เคยถูกสร้างให้รู้สึกขาดการเชื่อมต่อและแยกจากแหล่งกำเนิด เพราะมันคือตัวตนของเราในธรรมชาติ ยิ่งเราทำงานเพื่อรวมตัวเองเป็นหนึ่งเดียว เราก็จะรักษาการบิดเบี้ยว โปรแกรมเท็จ และการแตกเป็นเสี่ยงๆได้มากขึ้น โดยดึงพลัง ความรัก และภูมิปัญญา ที่เราทุกคนมีไว้ ใน DNA ดั้งเดิมของเรา และที่ถูกตัดขาดจากเราอย่างแท้จริง เมื่อเรากลายเป็นผู้มีอำนาจอธิปไตยมากขึ้นเรื่อยๆ โดยการเป็นนักคิดที่เป็นอิสระ และเชื่อมต่อกับแหล่งของพระเจ้าของเรา ซึ่งเป็นแหล่งที่แท้จริงเพียงแห่งเดียว ยิ่งรู้สึกได้ถึงการมีส่วนร่วมที่สมบูรณ์ และในจิตวิญญาณมากขึ้น โดยได้รับข้อมูลเชิงลึก และการถ่ายทอดการรักษาที่จำเป็น สำหรับเราในการก้าวไปข้างหน้า ภายในการเดินทางของเรา ความสัมพันธ์และภารกิจ ขอให้คุณ เลือกเส้นทางสู่ความสมบูรณ์ และอธิปไตยเถิดคุณที่รัก ขอให้มีอายัน ด้วยความรักและการรักษา ภายในความรักอันไม่สิ้นสุด เรารักคุณเสมอ